Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
สวัสดีครับผม วันนี้พบกันอีกเช่นเคยครับกับหมายนิปปอนครับ วันนี้ลงหลิว 2.7 กับ 3.6 ไปครับผมวันนี้มากับทีมงานนะครับผม มากับอาจารย์ หนุ่มนะครับผมโอ้สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
โอ้แล้วก็มากับน้าบอสนะครับผมโอ้อยู่ทางนู้นครับผม หมวกแดงแรงฤทธิ์ครับผมเพิ่งออกกากกันทั้งหมดเลยนะครับผมโอ้ มาลุ้นปลาช่วงเช้าครับปลาไม่กินครับวันนี้ครับ น่าจะสายๆครับผมเดี๋ยวมาลุ้นกันครับผม ว่าใครจะได้ตัวก่อนกันนะบอสเปิดไปแล้วนะครับ1ตัวนะครับผมไซส์ปลาร้าครับผมวันนี้ เดี๋ยวมาลุ้นกันสายๆว่าจะได้ตัวกันหรือเปล่าครับผม น้ำไหลค่อนข้างแรงครับ เดี๋ยวนิ่งเดี๋ยวไหลครับตอนนี้ครับ เดี๋ยวมาคอยติดตามรับชมครับว่าจะได้ตัวกันหรือเปล่าตอนนี้ก็อ่อยเหยื่อไปเรื่อยๆครับหมดไปเป็นกิโลแล้วครับผมวันนี้ ปลายังไม่แตกนะครับทั้งกุ้งทั้งไส้เดือนครับทั้งเหยื่อสดทั้งลำครับผมวันนี้ โอ้ มั่วกันไปหมดวันนี้ เล่น2ระยะนะครับผม 3.6 กับ 2.7 ครับ อาจารย์หนุ่มเล่น 5-4 ไปครับผม ยังไม่กระดิกเลยครับผมกุ้งยังเหลือเหมือนเดิมครับผม เดี๋ยวคอยติดตามรับชมครับผมว่าวันนี้จะเหี้ยวหรือเปล่าว่าจะหาบครับคอยติดตามรับชมครับผม
นั่นไหน ไหน
มาแล้วมาแล้ว
ได้คลิปแน่งานนี้
ได้คลิปแน่ เป็นเพ่อเหยื่อเราเอง
ใช่เหยื่อไม่ใช่แข็งแรง
อุตส่าห์เอาแบบอย่างแรงเลยนะแม่งปลาไม่มันถอนนิดเดียวเอง นี่อยู่ โอ้โหตัวไซส์นี้
ปลาผิดเลย
เล็กกว่านี้อีกได้ไหม
แล้วตีปลากายเหรอ
โอ้
ผมไม่รู้ว่ามันใช่ปลากายลากหรือเปล่านะคิดว่าสายมัน
ผมคิดว่ามันน่าจะใช่ล่ะมันไม่ควรตึงขนาดนั้นนะ
ถ้าใช่ก็แสดงว่า ใช่
วิ่งเหรอ
ยัง
โอ้แบบนี้ได้เป็นชิ้นเป็นอันอยู่อาจารย์ เดินเหรอเดินเหรอมึง โอ้เกี่ยว
เดี๋ยวสองอันเลยกลัวไม่หนัก
วิ่งเหรอวิ่งเหรอ
อุ้ยใส่ดี
วิ่งดีนัก
ด้วยใส่ดีด้วยว้าวว้าวว้าว
เต็มปากลึกด้วย ครับผม ครับผมสวัสดีครับนานา FC ทุกท่านครับ วันนี้ก็มาตกปลาที่หมายนิปปอนครับใน EP ที่ 212 นะครับผม วันนี้มาตกกับนานาทีมงานครับกลับไปหมดแล้วครับผมกับน้าบอสครับกับน้าหนุ่มนะครับผม กับหมายนิปปอนครับวันนี้ผมลงระยะ 27 กับ 36 ไปพอได้ตัวอยู่ครับผมเดี๋ยวค่อยมาดูปลารวมครับว่าจะได้เท่าไหร่ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณครับน้าบอสกับน้าหนุ่มนะครับ ที่ให้ปลาไว้นะครับผม วันนี้ กว่าจะได้ตัวก็มาถึงช่วงเย็นแล้วครับผม พอได้ตัวนะครับผมวันนี้กับหมายนิปปอนเดี๋ยวพรุ่งนี้มาซ้ำใหม่ครับผมกับหมายนี้ครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับกับช่อง somchat fishing thailand นักตกปลาหน้าดินหมายธรรมชาติใน EP ที่ 212 ครับผมกับหมายนิปปอนเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่ใน EP ที่ 213 ครับผมคอยติดตามรับชมครับผมเดี๋ยวเรามาดูปลารวมกันครับผมว่าจะได้สักกี่ตัวครับผม ครับผมตอนนี้ก็ สิ้นสุดของคลิปในวันนี้นะครับใน EP ที่ 212 พรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับผมเดี๋ยวมาดูปลารวมครับผม ครับ ได้ไม่เยอะเท่าไหร่ครับพอได้กินครับผมวันนี้ครับ เดี๋ยวมาดูข้างบนเลยครับผม ครับผม ตอนนี้ก็ได้ปลาไปประมาณนี้ครับผมไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับผมกว่าจะมากินได้ก็ช่วง เที่ยงครับผมจนน้าบอสต้องกลับบ้าน ไปพักผ่อนต่อครับผมแล้วมาที่หมายแกนะครับผมก็พอได้ตัวครับผมวันนี้ ได้แต่ปลานิลครับไซส์สวยอยู่นะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้มาแก้มือกันใหม่ครับผมวันนี้ลงผิดที่ไปเพิ่งจะมาลงจุดนี้นะครับผมพอได้ตัวครับผม เดี๋ยว EP หน้าเจอกันใหม่ที่นิปปอนเช่นเคยครับผม สำหรับ EP นี้ก็ ขอบคุณทุกท่านครับผมที่คอยติดตามรับชมครับผม แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ